จะกลับแล้วขอไปเที่ยวก่อน Betty's เดี๋ยวเราอยู่ที่ยอร์กกันนะคะ ตอนนี้ตาลกับโซ่จะมาลองร้านนี้ Bettys Cafe เดี๋ยวเราไปทาน tea กัน แล้วเราไปซื้อของฝากกัน แล้วมาดูว่ามีอะไรบ้าง ฮัลโหล เราอยู่ไหนกันตอนนี้
ยก
ยอร์ก
Betty
Betty นี่ เดี๋ยวเรามาเข้าคิว คิวยาวเหมือนกันนะ มาลองกันแบบว่าดีงาม อันช่อง YouTube นะคะ ขาสั้นบ้านนา All By Luktan อยู่ในร้านแล้วจ้ะ ได้เมนูมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทานอะไรนะ มาแล้วจ้า เมนูที่ตาลสั่งเขาเรียกว่า Valentine Roti Rosti Rosti นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนของโซ่เป็นอะไรนะ
Chicken ceviche ceviche
Chicken chili เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไง เรามาลองดูกันค่ะ เดี๋ยวตามมา อืม ต้องทานกัน โอ้ยเจาะไข่แล้วนะ อุณหภูมิดีมาก มันจะไหลออกมาแบบนี้ นี่ ดีเนาะ เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ
คนมึงมาด้วยกันไหมคนนึงกิน breakfast อีกคนนึงกิน lunch
โอ้ตาลกิน brunch เป็น brunch เพราะว่าเอ่อตาลยังไม่ค่อยหิวมาก แต่แบบคือดี ดีงาม yes มันมี spinach แล้วก็มี mushroom มี cherry tomato แล้วข้างล่างนี้เป็นเอ่อ potato sorry นี่ค่ะ อืม อืม
สุดยอดไหม
ดี คือดีอ่ะ อืมดีงาม เดี๋ยวทานกัน เดี๋ยวต่อด้วยชาว่าเป็นยังไง แล้วถ้าไม่ ถ้ายังมี room อยู่ เดี๋ยวเรามาต่อ dessert กัน ดูค่ะเฟรนช์ฟรายที่นี่ตาลเพิ่งเคยเห็น ตาลก็อยู่นี่มานานแล้วเนาะ แล้วก็ถามว่าทานข้าวนอกบ้านบ่อยไหมก็บ่อยนะ แต่อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายที่แบบกรุบกริบน่ารักทำเอง homemade รสชาติดีเนาะ ดีไหมตัวเอง อร่อย อ่ะ enjoy ค่ะสู้นะ ตอนนี้อิ่มจาก brunch แล้ว เราก็มาต่อกันที่ dessert คือจริงๆอ่ะตาลก็อิ่มมากแล้ว แต่ขอแบบโซ่ชิมอันนึงแล้วขอชิมด้วย อันนี้คืออะไรคะ
Orange cheesecake.
Orange cheesecake เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านไปฝากแกมฝากแม่แล้วก็ฝากน้องชาลอตด้วยที่บ้านตาลชอบ dessert มาก เดี๋ยวตาลเข้าไปกินที่บ้านว่าเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ นี่เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราสั่งให้แล้วมีเบอร์รี่มาตรงนี้ด้วยอ่ะ เราต้องกินเบอร์รี่กับอันนี้ด้วยปะอย่างนี้เหรอ ดีดีดีละไปต่อ กลับลอนดอนแล้ว เดี๋ยวลอนดอนคิงครอสนะคะรถไฟเที่ยวสามโมง bye bye ยอ อยู่บนรถไฟกำลังกลับลอนดอน ตอนนี้ก็นอน เดี๋ยวฝากด้วยนะคะสำหรับขาสั้นบ้านนา All By Luktan ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ